ตั้งแต่ไปอยู่
อุ้ยเขากล้า
ปวดตรงท้ายข้างหน้าเนี่ย ท้ายไม่ได้หนา
พี่ก็ทายฝุ่น ช่วยโดนหอเหรอเด้จะเกือบเลยค่ะ
ยานในเนี่ยครูกระโดดยานยานมันจะไปให้เออเอ็นตัวข้างหลังกับยาน
มันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ต้องลากกลับคืน วันนี้เราพาสำรวจฐานลูกเสือนะคะ อันนี้เป็นฐานแรกของภาคบ่ายคุณครูต้องลองก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็ก โอ้นี่เป็นฐานที่สี่เหินเวหากับทาซานนะคะ อยู่ข้างล่างก็สิมีมีงูนะคะ อยู่ข้างล่างไพ่ตกลงไปก็สิถืองูกัด <laughs> ไปดูอีกฐานหนึ่งนะคะ โอ้แต่ทางไปก็ลำบากล่ะ อืม อันนี้เป็นสวนบักนาวนะคะหมองพูนก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา ชื่อมาได้อีกฐานหนึ่งคุณครูทำฐานเพื่อแกล้งเด็ก
เหยียบไปแล้วเขาบ้างไหม
ฐานที่ห้าชำนาญกู้ระเบิดนะคะ
ไปอยู่ทางนี้
กูระเบิดผู้พ่อน ก็ไผ
นำทีมนนท่านผอได้นะนี่ก็เป็นคุณนายผอบอกบรรยากาศรอบโรงเรียน
เดี๋ยวดึงที่ไหน
โอ้พอแล้ว นี่ตามหามาตั้งโดน บอกว่าอย่าเวียงต้นงิ้วมาน้ำค่ะ <laughs> ปะโตของแท้เลยตอนนี้โอ้บอกว่าอย่าเวียงแต่ต้นงิ้วมา <laughs> สุดยอดเลยค่ะ สูงแห้ง คู่กับปีนบ่ได้ดอกพี่น้อง มันต้นหน่อยโพด ไปค่ะ อ่าสำหรับไผเนาะค่ะที่แบบว่า เคยเป็นนักเรียนเนาะน่าจะเคยเป็นนักเรียนเบิดนะคะ เขาค่ายพักแรมเดินทางไกลนะคะ เป็นกิจกรรมที่ม่วนเด้คุณครูว่า ได้ฝึกความอดทนของเด็กน้อยนะคะ ฝึกความสามัคคีความอดทนนะคะ แล้วก็ สมมติว่าเฮาติดป่าเฮาเสียจังไดนะคะ เป็นการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ ไปโอ้ป่าในโรงเรียนพวกหลายเติบ ไปค่ะยังบ่ท่านเพิ่น
แจ้งเตือนส่งสัญญาณน้ำใหม่
เอาป้ายไปแม่
<laughs> คุณครูคุณครูต้องลองก่อน เออ
พี่เสือกมันอยู่ทั้งผีเจ้าก็ได้
โอ้แปลนดี
ออกทายไหมออก
ฐานที่หก
จับเสือกขึ้นที่ละบัดนี้
เอาจับบ่
มันก็ต้องมีหมู
แค่เรื่องขึ้นบ่ได้แล้ว
มีหมูจับให้ไง
ตรงนี้มูจับ
นี่แหละละข้างเสียไปใช้อยู่นี่ละละข้าง
เอ้า
โอ้
ถ้าสอบไป
บ่มีละข้างแมงแมงแมงบ่ นี่
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
เอาคุณนายขึ้น
โอ๊ยเจ้าจะไปก็บ่บอก
จะทำยังไงให้ละข้างดังยามไม่เสียแล้ว
คือมาขึ้นพร้อมกันวะ
แต่ว่าไม่เนี่ยเนาะ
ให้คืนผู้เดียว เนี่ยเจ้าสิคืนไหนลูกคืน
อ้าวว่ามันสิขึ้นบ่
ไปสิจ้าไปซ้ายหรือขวาจะขึ้นซ้ายหรือขึ้นขวาก่อน
คืนผัวก่อน
ปลดปลดอ่างนะครับปลดลงมาเลย
เอา
เห็นบ่บักกันนะ เนี่ยก็น้ำเงินนี่
เอาเบิ้งขึ้นได้บ่เอ้าเอ้าอ๋อคุณนายนะคะนี่คุณนายท่านผอเดี๋ยวโบ้แล้วก็ปีนเก่งเดี๋ยวโบ้
ฐานดี
ไปปล่อยบ่ป่ะนี่
ย
ไม่ควบไปว่าไงนี่
เอาบ่
ไอ้จะปล่อยนั่นหมุนนะ
ว่าแม่น
ปึ๊บอืม
ไม่ฐานเขาดีไงฐานดีฐานดี
เคย เคยหนีแม่ไปเที่ยวดูคักนี่
ไว้ดู
ไปดูปีนหน้าต่างนี่
ตะกี้นั่นนี่แม่ไปดู พ่อแม่นั่น
อ้าวเลิกโรงเรียนลูก
พ่อหน่อยแท้
เลิกโรงเรียนลูก
อาจารย์ยังสั่นคอยจะซ้ำใด
โอ้ย
อ่า
ก็เจ้าสั่นคอยจะซ้ำใด
เด็กๆหน่อยก็สิมากอยู่นะคะ
เจ้าอย่าปล่อยข่อยกับพ่อ
โอ้กดูตัวนี้เอาลง
เอาสักก็
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ขาดบ่ได้เลยค่ะนี่ ไปใส่ <laughs> แจว อันนั้นก็เป็นผู้นำทางนะคะ ชีวิตคนเราก็มีแต่หมานำ
หมาหน่ำ
โมแมนนะคะพ่อคะนี่นี่ ฐานนี้ฐานอะไรเนี่ยเอาคุณมีแต่กกไม้
พี่ตาเหรอ
เฮ็ดจังไดนี่
นั่นอีหลี
โอ้
รับตาไปไว้ออฟก่อนจะปิดตาให้
ปิดตาสำรวจธรณีนี่ฐานของครูฟี่เอง
ตรงคู่ตรงคู่เป็นคน
พูดสิล่ะ
อ่ะปิดตาครูออฟได้แล้ว
เออปิดตา <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวดังสิตำต้นไม้
แม่แม่ขั้วรับตาเอา
โอ้ยมันตื่นเต้นเห็นได้เนี่ย
ตามากเลย
แต่เมื่อตาก็ยังบ่ถือก็ให้ไปรับตาอย่าง
ท่านนี้รับ
นี่ค่ะกสิปิดตาแล้วก็เดี๋ยว
อยู่แบบนี้ บ่ต้องออกเมื่อ
ตายตายตายไปเด้อโอ้ไกลเติบเลยนี่
บ่ต้องออกเมื่อ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ให้พี่ตาไว้นี่
ปิดตาแล้วก็ยาง
เอารับตาทำท่ารับตา
โอ้ยแต่แต่ยังยังไม่ลง
ข้านแล้ว
แล้วก็ข้ามแล้วก็ข้าม แล้วก็ข้ามมาน้ำเสือกกะสิ บันนี้กะสิเอาไม้มาตู้แถวหัวนักเรียนนะสิล่ะเออ
ไม่จังสี่บ่
ตาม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 
ไม่จังสี่บ่
นี่
บ่แม่นนะคุณมาหาข่อยแม่มาหาข่อยแม่อยู่บ่
<laughs> คุณเด็ก กกอีหยังนี่คือแม่นี่
ไปไปพวกใหม่
โอ้จ้า กกไม้นะ
ดูดูนี่กงยาง
กกดูบ่ อุ้ยกกไม้ใหญ่แห้ง นะคะทุกคนบรรยากาศ โรงเรียนของเรา มองอุ่นกับป้ายางอะค่ะ พานักเรียนออมอยู่ในป่าหลังโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ
หมดเลยต้นนี่ล่ะค่ะก็ต้องบันไดลิงนี่ เอาเสือกไปหนีแล้วก็ไปหา
นี่ยังตัวนี้บ่เนี่ย
โอ้เป็นตะมวนค่ะตัวนี้
ตัวนี้ตั้งแต่เขาเป็นเจ้าภาพมาได้ไหมหยอ
โอ้
เบิ่งใหม่นี่เด้อค่ะ
บรรยากาศโรงเรียน ค่ะทุกคน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะที่อยู่ติดชายแดนนะคะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีประมาณหนึ่งร้อย เบ็ดเสร็จประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะคะเป็นโรงเรียน ที่ไกลสุดนะคะของของเขตสามของสำนักงานเขตพื้นที่อุบลราชธานีเขตสามเป็นโรงเรียนสุดท้ายของเขตสามนะคืออำเภอสิรินธร มีนักเรียนก็ประมาณเท่าไหร่ นักเรียนประมาณ ร้อยอ่ะทุกคนประมาณร้อยนี่แหละ เก้าสิบห้าไปหาร้อยเนี่ยจำนวนก็จะแบบคลาดเคลื่อนนะคะ ยังขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆอยู่เยอะนะคะ นี่ป้ายของเราอันนี้เป็นเต็นท์อำนวยการ กิจกรรมลูกเสือ รอดูความสนุกในวันพรุ่งนี้นะคะ สิมีพี่บาพี่บอมีรถลือสองลือสีมานำ อ่านี่ ฐาน ฐานรับฐานส่ง บรรยากาศ โอ้ยโฮมซ้ำซาบะนะ <laughs> อะไรเนี่ยบนโต๊ะมีอะไร คุณครูคะหนูให้ครูค่ะ จากน้องนุ่มนี่บุยน่ารักมากที่สุดเลย นี่ก็ถั่วมาให้ อันนี้กลับขึ้นห้องแล้วนะคะ เด็กๆก็ปสองค่ะวอบสอนปสองนะคะ สิบเอ็ดคน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตอำลาพาจากนะคะ เดี๋ยวพอกันไหมในคลิปมืออื่นนะคะ คลิปลูกเสือเดินทางไกลนะคะ มาเบิ่งความน่ารักความสนุกสนานนะคะ ที่ครูออฟจะนำมาฝากมืออื่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ นี่ไง เจ้าของถั่ว นี่ไง เจ้าของถั่วให้คุณครูขอบคุณนะคะน้องนุ่มนิ่มเพิ่นเขินมันเขินพี่น้อง <laughs> นี่ ขอบคุณนะคะ อุ้ยมันเขินครู